เอ๊ะ ทำไมเราต้องปิดสวิตช์เหมือนคนอื่นเขาด้วยนะ
ก็นั่นน่ะสิ ทำไมเราต้องไปปิดสวิตช์เหมือนคนคนอื่นเขาด้วย <laughs>
อ๋อ แม่เคยบอกตอนเด็กๆว่า เปิดเปิดปิดปิด เดี๋ยวมันก็พังหรอก
เออ มีเหตุผลมีเหตุผล
สมมุติว่าโทรทัศน์นะ ถ้าเราเปิดไปช่องนู้นช่องนี้บ่อยๆ มันก็ไม่ดี แต่ถ้าเราเปิดดูช่องใดช่องหนึ่งตลอดนะ ต่อให้มันเสีย มันก็เสียแค่ช่องเดียว <laughs>
โอ้ จอห์น คิดได้ไงเนี่ย <laughs>
อ๋อ คงจะจริงอย่างที่เขาบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเปิดปิดมันบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็พัง
คิดนอกกรอบและคิดให้ถูก
ไม่ต้องสนใจอะไรแล้วครับ เปิดทิ้งไปเลย ไม่ต้องปิด จะได้ไม่เสีย
แต่เอ๊ะ ถ้าเปิดทิ้งไว้นานๆ มันก็เปลืองไฟสิคะ แล้วถ้าเปิดเปิดปิดปิด มันจะเสียง่ายไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้วเจ้า มันไม่ได้เสียง่ายหรอก เราจะพิจารณาอยู่ 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือส่วนของสวิตช์นะครับ สวิตช์นี่มีปัจจัยของการใช้งานอยู่ประเด็นเดียวก็คือเรื่องของจำนวนการปิดเปิดนะครับ โดยปกติแล้วนะครับในการออกแบบ สวิตช์เหล่านี้นะครับ การปิดเปิดเนี่ยได้เป็นแสนๆครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นจะพบว่าสวิตช์ที่เราใช้ตามบ้านเนี่ยเราไม่เคยพบว่ามันเสียจากการใช้งานตามปกตินะครับ ในส่วนที่ 2 อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็มีปัจจัยที่เราจะต้องพิจารณาอยู่ 2 ปัจจัย ปัจจัยแรกก็คือจำนวนการปิดเปิดนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือ ชั่วโมงการทำงานของอุปกรณ์นั้นๆนะครับ จากห้องทดสอบแห่งชาติของไมเบิร์กเล่นะครับ ได้ทำการทดสอบเรื่องเหล่านี้เอาไว้นะครับ ในเรื่องของหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ โดยปกตินะครับในการออกแบบนะครับจำนวนการปิดเปิดของหลอดฟลูออเรสเซนต์เหล่านี้นะครับ การเปิดทุกครั้งนะครับ จะมีสารที่เคลือบอยู่ขั้วหลอดเหล่านี้นะครับ จะหลุดออกไปทุกครั้งนะครับ ที่มีการปิดเปิดหลุดออกไป เรื่อยๆ จนอายุการ ใช้งานของหลอดเหล่านี้หมดนะครับ นั่นหมายความว่าหลอดก็จะเปิด แล้วไม่เกิดแสงสว่างเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนที่2นะครับที่เป็นปัจจัยของอุปกรณ์ของหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็คือชั่วโมงการ ทำงานหรือการเปิดการใช้งานของหลอดเหล่านี้นะครับ อายุของการทำงานของหลอดที่กำหนดชั่วโมงไว้ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 ชั่วโมงนะครับ โดยปกตินะครับที่กำหนดเอาไว้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า ค่าเหล่านี้นะครับที่เขากำหนดไว้เนี่ยมันมีระยะยาวนานมากนะครับ จากงานวิจัยนะครับ จากงานวิจัยที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าถ้าเราไม่ใช้งานนะครับหลอดไฟหรืออุปกรณ์เหล่านี้เกิน5นาทีนะครับ การปิดนะครับจะมีการคุ้มค่ามากกว่าที่เราจะเปิดทิ้งไว้นะครับแล้วก็มีความประหยัดเกิดขึ้นอีกประเด็นหนึ่งนะครับยังมีการเข้าใจผิดกันอยู่เมื่อว่าเราเปิดนะครับเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเปิดไฟเนี่ยทำให้อุปกรณ์ตัวนั้นกินไฟเพิ่มขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับอุปกรณ์ทุกชนิดเมื่อเราเปิดครั้งแรกเนี่ยการกินไฟเนี่ยเยอะขึ้นจริงแต่เป็นช่วงเวลาที่สั้นมากนะครับซึ่งเมื่อเรานำมา คำนวณหาค่าการสิ้นเปลืองแล้วเนี่ยมีผลต่อค่าไฟน้อยมากนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อเราเปิดทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานๆนะครับการสิ้นเปลืองก็จะเยอะกว่ามากนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ